พุทธศาสตร์เนี่ยมันเป็นศาสตร์ที่น่าศึกษาท่านบอก มันเป็นรวบศาสตร์ทั้งหมดเลยในโลกเนี่ยมาอยู่ที่พุทธศาสตร์ศาสตร์เดียว รวมทั้งศาสตร์ทั้งหมดเลยที่มนุษย์คิดขึ้นเนี่ย มันอยู่ที่พุทธศาสตร์ศาสตร์เดียวท่านบอก ฝึกที่จิตอย่างเดียวรู้หมดนะท่านบอก มันเคยมีเด็กคนหนึ่งนะท่านไปกับพระธุดงค์เพราะรักพระธุดงค์มากนะฮะ เด็กสมัยก่อนนู่นน่ะ เวลาพระท่านผ่านไปมันก็ไป มันก็ไปอยู่กับท่าน ท่านนั่งมันก็นั่ง โดยความรักออกพรรษาแล้ว ร้องจะไปกับท่านอย่างเดียวเลย ไม่ยอมโดยเด็ดขาด พ่อแม่ก็เลยต้อง ปล่อยไป ไม่เรียนหนังสือนะฮะ พอท่านแก่เนี่ยนะ ท่านพูดได้ทุกภาษานะฮะ <laughs> คนถามท่านพูดนะ ถ้าคนไม่ถามพูดไม่ได้ ไม่ได้เรียนหนังสือ ท่านตอบได้ทุกภาษานะถ้าถามท่าน เพราะอะไรรู้ป่ะ มันมีหมอ เพราะเวลาท่าน ท่านแก่ท่านต้องเข้าโรงพยาบาลเหมือนกันนะ <laughs> คนมาถวายท่านไม่ฉันฮะ เพราะท่านบิณฑบาตทุกวันแต่ท่านไม่ได้ไปไหนนะ ท่านบิณฑบาตแถวนั้นเดินไปเดินมาแถวนั้น เดินมาให้คนเห็นนี่แหละ แต่เวลาท่านมาฉันนะมีฮะมี มีอาหารอยู่ในนั้น ท่านฉันหมดด้วย ไอ้คนมาถวายท่านไม่ฉันนะ แปลกไหม อืม ทีนี้หมอก็สงสัยอ่ะ พระนี่ต้องมีความรู้พิเศษแน่ๆเลย ก็ลองไปพูดภาษาญี่ปุ่นนะท่านตอบได้นะ <laughs> หมอหมอคนใหม่เข้ามาพูดภาษาอังกฤษมันก็ตอบได้นะ ท่านตอบได้ทุกภาษา ท่านบอกว่าภาษาเนี่ย มันมีภาษาเดียว สามโลกธาตุเนี่ยนะบอกภาษาใจ ภาษาจิต เพราะนั้นถ้าฝึกจิตอย่างเดียวเนี่ย รู้ท่านบอก แต่มันใช้เวลานานนะนะ อย่างเราอายุมากๆเนี่ย เริ่มสวดมนต์เนี่ยมันก็ไปแล้วมันไปโน่นมันไปนี่ สิ่งที่มันทึกไว้ ในอดีตมั่ง ในปัจจุบันมั่ง บางทีไปอนาคตโน่นนะ <laughs> เพราะนั้น อุปกรณ์ในการสวดมนต์ก็คือพระไง ให้จิตมันอยู่ที่พระ แรกเลยอยู่เนี่ย ว่างๆแล้วก็ เนี่ยห้อยพระ ไม่ใช่ห้อยพระแล้วไม่นึกถึงพระนะมีประโยชน์นะที่แจกแจกไปต้องนึกนะฮะ อยู่ว่างๆก็ ทำงานพักเที่ยงก็ นั่งแล้วก็กำหนด ลืมตาก็ได้แล้วกำพระเนี่ยจิตเราอยู่ที่พระเราสวดมนต์ไป เป็นการเตรียมฮะ เป็นการฝึกไว้ พออายุมากๆแล้ว รู้นะฮะ พอเราฝึกจากวันเป็นเดือนจากเดือนเป็นปีเนี่ยจิตอยู่ที่พระนะ ไม่กี่ปีนะฮะ จริงๆแล้ว แก่เนี่ยไปไหนไม่ได้หรอกเชื่อเหอะ ไปไหนไม่ได้เตรียมตัวตายแค่นั้นเอง มันอยู่ที่พระ ไม่ต้องไปโรงพยาบาลนะเนี่ยรักษาได้ทุกโรค องค์เดียวรักษาได้ทุกโรคนะฮะ ห้อยองค์เดียว <laughs> สนุกนะฮะ จิตอยู่ที่พระ สนุกฮะ จากวันเป็นเดือนหลายๆเดือนไปเนี่ยดีกว่าดูทีวีอีกนะ แล้วมันจะเพลินนะ พวกนั้นมันได้เรื่องหรอกนะ สู้ติดต่อในเรื่องของพลังงานไม่ได้มันจะเพลิน
สัพพะทานัง ธัมมะทานัง ชินาติ การให้ธรรมะย่อมชนะการให้ทั้งปวง ถ้าหากญาติธรรมเห็นว่ามีประโยชน์ อย่าลืมกดแชร์นะครับ